ครับผมสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็สิมีเพลงเพลงหนึ่งเนาะที่ผมเขียนขึ้นมาเองนี่ล่ะ ชื่อเพลงว่าฮอยเก่าที่เจ้าลืมเนาะ อาจสิยังบ่ดีปานใดเนาะครับก็ ติมาได้ครับผมสิได้ปรับปรุงเดี๋ยวผมก็สิแต่งเพลงไปเรื่อยๆ ถึงเจ้าเบื่อพู้นล่ะ ครับผมลองฟังเบิ่งเนาะครับ เจ้าคงสิลืมคำสัญญาที่เราเคยเว้า ลืมฮอดฮอยเก่า ที่สองเราได้เคยเว้ากัน จักสิเฮ็ดจั่งใด เมื่อน้องลืมความผูกพัน คนที่เข้ามาคนนั้นคงดีกว่าอ้ายหลายคักแม่นบ่ ตัวอ้ายเจ็บหลายที่เห็นผู้ชายคนนั้นเดินเคียง อ้ายทำได้เพียงแค่มองน้องอยู่ไกลไกล จักสิเฮ็ดจั่งใด คนแพ้ก็ต้องจากไป ที่เรื่องอ้ายต้องทำใจ คืออยู่จั่งใดเมื่อบ่มีเจ้า อ้ายเจ็บใจหลายที่คนฮักอ้ายไปหาคนอื่น อ้ายทนกำกืนฝืนใจเจ้าของบอกน้องกับเขา ให้ฮักกันโดนโดนอย่าให้คือคนที่เจ้าบ่เอา ที่เหลือมีแต่คำเว้า ก็อวยพรเจ้าให้เจ้าโชคดี ตัวอ้ายเจ็บหลายที่เห็นผู้ชายคนนั้นเดินเคียง อ้ายทำได้เพียงแค่มองน้องอยู่ไกลไกล จักสิเฮ็ดจั่งใด คนแพ้ก็ต้องจากไป เรื่องที่อ้ายต้องทำใจ คืออยู่จั่งใดเมื่อบ่มีเจ้า อ้ายเจ็บใจหลายที่คนฮักอ้ายไปหาคนอื่น อ้ายทนกำกืนฝืนใจเจ้าของบอกน้องกับเขา ให้ฮักกันโดนโดนอย่าให้คือคนที่เจ้าบ่เอา ที่เหลือมีแต่คำเว้า ขออวยพรเจ้าให้เจ้าโชคดีคำสุดท้ายที่อ้ายสิเว้า ขอให้เจ้า กับเขาโชคดี ครับผมก็มีส่ำนี้ละก็มีอันใดก็ติชมได้เนาะ ทาง Facebook ก็ได้ครับ ถ้าสิอยากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ได้ครับ ถ้ามัก ทาง Facebook ก็กด Subscribe ให้แน่ ผมอาจสิเว้าบ่ชัดผม เพราะว่า ผมบ่เก่งอังกฤษ ก็เลยเอาง่ายๆซับตะไคร้ซะว่าซั่น อ่ะโอเคครับผม ขอบคุณครับ